สวัสดีนะฮะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมวันนี้นะฮะหลังจากผม ได้เสร็จงานนะครับผมจากสาทรนะครับผมก็ได้เดินทางมาร้านประจำของผมนะครับผมนั่นก็คือร้านลาบก้อยนั่นเองนะครับผมอยู่ที่ ถนนปรีดีนะครับผมร้านนี้ผมอยากจะบอกว่า เนื้อและตับหวานนี่คือสดมากๆนะครับผมมา กินทีไรต้องติดใจนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับมาได้ครับ ตับหวานนี่นะฮะนี่ อันนี้คือ ตับนะฮะตับสดๆนะฮะแล้วก็มีเนื้อนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็ แจ่วขมครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับอันนี้คือเป็นแจ่วขมนะครับแล้วก็มีผักครับ ผมเตรียมผักมาเองเตรียมผักมาเองนะครับผมนี่นะครับแล้วก็ ผักทางร้านเพิ่นนี่นะครับเพิ่นก็จะให้อันแต่ว่าอันนี้ผมเตรียมมาเองนะครับ ครับก็กินกับข้าวเหนียวนะครับผมกินกับข้าวเหนียวได้พ่อแม่พี่น้องข้าวเหนียว คือเข้ากันอีหลีนะครับผมนี่ เตรียมบักละมานำนะครับบักละนะครับ นี่เข้ากันอีหลีกับจุนะครับผมจุตับดิบนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาจุตับก่อนนะฮะ จุตับก่อนลองตับก่อน
ไม่มี2 ทุ่ม
นี่นะฮะ นี่ ครับ แจวนะครับผมแจวเพียนะครับผมเพียมันเห่าเนาะ ลองเลยลองเลย
ยังมี2 ทุ่มครึ่ง แล้วก็4 ทุ่ม
เข้ากันได้ดี ของฟรี
ก็บอกที่นี่ไม่มี ก็บอกแล้วแต่
ตามด้วยหัวละพานะครับ แซ่บอีหลี เฮ็ดงานมาไม่เมื่อยนะครับผมก็มากิน เป็นเนื้อ สดอีหลี
4-5 ทุ่มเที่ยงคืนก็แล้วแต่
เข้ากันเข้ากัน ตับ เอากับข้าวเหนียวนะ อันนี้คือตับดิบ ปากเป็ดทอด หมักแข้งหมักแข้งบ้านเฮา หอมเป ถั่วฝักยาวครับ
ตอนนี้ที่มันไม่เคย รู้มันน่าจะละเอียด รู้ในฟังมันน่าละเอียด รู้ไม่ได้ เร็วไหมเนี่ย ผมว่าปกติที่ตำถั่วบ้างใส่นี่
อืม
แรงก็พอสบายละ
ลาบ เข้ากันอีหลีครับ แซ่บหลาย กินแล้วคือว่า หยุดบ่ได้เลยครับ แซ่บอีหลี ตามด้วยผัก
ไปอยู่กับช่าง
บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ มาครับมากินข้าวนำกัน เนาะสำหรับมื้อนี้ก็ ส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวกินข้าวซะก่อนนะครับผม ไปงานมาไม่เมื่อย มากินอีสานมากินอาหารของ
โอ้โหแกก็โอเค
ชาวอีสานแบบนี้คือ
แกทำงานของแก
สุดยอดนะครับ สำหรับมื้อนี้
แต่เป็นลูกน้องใหม่ไงผมก็เลยไม่รู้ว่าแก
ขอบคุณและสวัสดีครับผม
วางตำแหน่งยังไง
And if you want to read my mind, just go ahead. There's nothing.